วิเคราะห์ฟุตบอล ห้า ตัวเน้นชัวร์ประจำวันพฤหัสที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากวันนี้ไปยาวๆนะครับจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเราจะอยู่กับฟุตบอลทีมชาตินะในช่วง FIFA Day นะครับ โดยวันนี้เนี่ยมีฟุตบอลทีมชาติไทยเตะด้วยในรายการ Kings Cup ที่กาญจนบุรีนะครับ วันนี้ ห้า คู่ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับ ผมคาดไปแล้ว สาม คู่สำหรับร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะฮะ คู่แรกครับไทยกับฟิจิเวลา สองทุ่มตรงนะครับ คู่ที่สองบัลแกเรียกับสเปนครับตีหนึ่งสี่สิบห้าแล้วก็คู่ที่สามครับเนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันนะครับสามคู่นี้ทายสกอร์ถูกทั้งหมดรับไปเลยครับผม หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเพื่อนๆที่เป็น วี ไอ พี ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็น วี ไอ พี ก็เอาไป สามพัน บาทพอนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจของเราในวันนี้ครับผมขอเป็นทีมชาติไทยได้แหละนะฮะเอาง่ายๆใกล้ๆนะครับผมนับแค่เฉพาะผลใน เก้าสิบ นาทีนะครับผมใครทายคู่นี้ถูกครับผมรับไปเลยครับสามร้อยบาทสำหรับ วี ไอ พี บุคคลทั่วไปรับไปหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสมัคร วี ไอ พี กับผมนะครับลุ้นเงินหมื่นทุกวันแบบนี้ทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะครับแล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกด subscribe ให้กับผมและทีมงานด้วยนะฮะ คู่แรกครับเราไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าสนามกลีบบัวกันนะครับผมกับศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเตะตามปฏิทิน FIFA Day ด้วยอ่ะไหนๆจะเตะทั้งทีเอาให้แบบมันได้แต้มด้วยนะครับวันนี้ครับเจ้าถิ่นของเราครับทีมชาติไทยอันดับหนึ่งร้อยสองของโลกครับจะเจอกับทีมชาติฟิจิอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบของโลกนะครับผมซึ่งถ้าพูดถึงผลงานในช่วงที่ผ่านๆมาของทีมชาติไทยต้องบอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดเนี่ยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับรอบคัดเลือกพวกเราบุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดเลยทีเดียวแต่ก่อนหน้านั้นผลงานก็ถือว่าดีใช้ได้ครับในส่วนของฟุตบอลกระชับมิตรชนะมาสามเกมติดเลยนะครับขณะที่ฟิจิเกมล่าสุดเพิ่งจะโดนนิวซีแลนด์ถล่มไปยับครับศูนย์ประตูต่อเจ็ดแต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็มีชนะหมู่เกาะโซโลมอนเหมือนกันนะ สามหนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์ ตามลำดับนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันดับโลกเนี่ยต่ำกว่าไทยนะครับแต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะเออระวังให้ดีครั้งนี้เป็นครั้งแรกของทั้งสองทีมที่เจอกันด้วยนะทีมชาติไทยกับฟิจิเราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับซึ่งครั้งนี้ครับผมประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนมาแล้วสำหรับมาซาทาดะ อิชิอิครับบรรดานักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนเนี่ยกลับมารับใช้ชาติกันแบบพร้อมเพรียงเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสมิเกลสันจากเอลเวสแบกนะครับสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเรซาโปโรรวมถึงปรเมศอาจวิไลจากจูบิโลอิวาตะอีกด้วยครับผนึกกำลังกับบรรดานักเตะในไทยลีกครับผมซึ่งที่น่าสนใจคือการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบสองปีของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับผมกองกลางจาก True Bangkok United เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงครับโดย line up คร่าวๆนะครับผมสิบเอ็ดตัวแรกในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมนะครับกองหลังจะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ณัฐพงษ์สายริยาแล้วก็ทรงวุฒิใคร่ครวญกับนิโคลัสมิเกลสันนะครับผมก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ใหม่นะครับกองกลางนำทัพโดยเมสซี่เจครับชนาธิปสรงกระสินธ์ครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์เบนจามินเจมส์เดวิสครับเกมรุกครับจะใช้ปรเมศอาจวิไล สุภชัยใจเด็ดแล้วก็สุภโชคสารชาตินะครับผมอ่ะสุพนัทตุลนาจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งทางทีมชาติฟิจิครับภายใต้การคุมทัพของราตูมาริกาโรดูนะครับผมเป็นทีมจากโซนโอเชียเนียที่ต้องบอกว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายอันดับโลกต่างจากเราเยอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่าล่าสุดนี้ก็เพิ่งโดนนิวซีแลนด์ตบยับเลยเจ็ดต่อศูนย์นะครับผมก็ทางโค้ชได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าพวกเขาก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับผมพร้อมที่จะสู้ทีมชาติไทยได้แบบเต็มที่แน่นอนนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยเหนือกว่าทุกด้านครับทั้งอันดับโลกคุณภาพนักเตะแล้วก็เสียงเชียร์รวมถึงการได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นสนามกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าสเตเดียมมันค่อนข้างจะใกล้ชิดกันมากขึ้นครับแล้วก็คนดูท้องถิ่นเนี่ยให้ความสนใจมากกว่าในกรุงเทพนะผมบอกเลยครับบรรยากาศจะดูคึกคักมากๆเราสังเกตได้เลยครับว่าเวลา Kings Cup ของเราไปเตะตามต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหคึกคักจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคือถ้าเราผ่านไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับเพราะว่าเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยคือมันเป็นของจริงนะเพราะอีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอิรักเนี่ยเตะกับฮ่องกงซึ่งณขณะนี้ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าใครจะเข้าไปแต่โอกาสที่จะผ่านเข้าไปเจออิรักเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวครับมองว่าทีมชาติไทยน่าจะเดินหน้าและเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะฮะและเชื่อว่าถึงที่สุดแล้วน่าจะยิงประตูใส่ฟิจิได้เกินกว่าสองลูกขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งอัตราต่อรองตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับแต่คาดการว่าอย่างน้อยทีมชาติไทยต้องต่อหนึ่งลูกขึ้นไปแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านว่าทีมชาติไทยชนะด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่าสองลูกขึ้นไปนะฮะผมก็ตีไว้ว่าต่อทีมชาติไทยไปก่อนแล้วกันนะครับ ถัดมาคู่ที่สองครับเราไปดูกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันดีกว่านะครับเวลาห้าทุ่มตรงคู่นี้จะเตะเร็วหน่อยนะครับจอร์เจียครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติตุรกีนะครับเตะที่กรุงทบิลิซีนะฮะโดยคู่นี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม E นะครับผมร่วมสายกับสเปนบัลแกเรียนะครับผมอีกสองทีมนะฮะ อ่าแล้วก็เป็นแมตช์เปิดสนามของกลุ่มนี้ด้วยนะครับโดยผลงานช่วงที่ผ่านมาครับผมจอร์เจียห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องเสมอกับเคปเวิร์ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็มีชนะหมู่เกาะแฟโร หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอาร์เมเนียหกประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผมในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผมก็ต้องบอกว่าทางด้านของจอร์เจียเนี่ยผลงานในส่วนของยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยดีเลยทีเดียวนะฮะขณะที่ทางด้านตุรกีทีมเยือนครับชนะสามแพ้สองจากห้าเกมหลังสุดนะครับโดยเกมล่าสุดครับเป็นการอุ่นเครื่องครับแล้วก็แพ้กับเม็กซิโกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะถึงสามเกมนะฮะเป็นการชนะสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับผมแล้วก็มีเย่าเยือนกับฮังการีนะครับผมก็ชนะไปกลับเลยนะฮะจริงๆก็ถือว่าเป็นทีมมาตรฐานดีอยู่แล้วไม่แปลกอะไรครับ เจอกันของทั้งสองทีมครับเอาแค่เฉพาะยุคหลังพอนะก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ในศึกฟุตบอลยูโรนะครับผมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะฮะตอนนั้นเป็นตุรกีที่เอาชนะจอร์เจียไปได้ก่อนนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะฮะ อ่าเตะที่อ่าดอร์ทมุนด์นะประเทศเยอรมนีด้วยส่วนก่อนหน้านั้นผมขอไม่นับละกันนะเพราะมันปี สองพันสิบสอง สองพันเจ็ด สองพันห้า อะไรแบบนี้นะครับตัวผู้เล่นมันเปลี่ยนไปหมดละนะครับอืมเอาเป็นว่าเจอกันไม่ค่อยบ่อยละกันในช่วงหลังๆนะครับผมขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้ครับทางด้านจอร์เจียของกุนซือวิลลี่ซายอนะครับผมก็จะมี key man นะครับเป็นจอร์จี้มามารัชวิลลี่ผู้รักษาประตูมือกาวของทีมนะครับผมที่เซฟลูกยากๆได้เสมอวันนี้พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงนะครับและแน่นอนที่ขาดไปได้ครับปีกตัวจี๊ดนะครับผมอย่างกุชาควารัชเคเลียนะครับวันนี้พร้อมลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรครับเหลือยิงจ่ายครบนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของจอร์จมิโกทัสเซ่นะครับกองหน้าอีกหนึ่งรายเคยยิงทีมชาติไทยสี่ลูกนะถ้าใครจำกันได้นะครับสภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับไม่มีข่าวว่านักเตะโดนแบนหรือว่ามีปัญหาการบาดเจ็บแต่อย่างไรนะครับผมขุมกำลังหลักอยู่กันครบตามปกตินะครับและแท็กติกที่ใช้บ่อยส่วนใหญ่ก็เป็น สาม ห้า สอง หรือ ห้า สาม สอง อะไรแบบนี้เอาตรงๆค่อนข้างจะคาดการลำบากนิดนึงแต่ที่แน่ๆล่ะควารัสเคเรียคือตัวหลักนะครับส่วนทางฝั่งของตุรกีครับผมกุนซือวินเชนโซมอนเตล่านะครับวันนี้ก็จะใช้ key man ตัวหลักคือฮาคานชาโนกลูครับกองกลางเชิงสูงจากอินเตอร์มิลานนะครับผมทั้งจังหวะ killer pass ทั้งจังหวะลูกนิ่งต้องบอกว่าคุณภาพคับแก้วประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไอดากีแลนะครับผมเป็น playmaker ดาวรุ่งนะครับผมจากเรอัลมาดริดอีกหนึ่งรายตัวนี้บอกเลยว่ามันดีมาตั้งนานแล้วนะฮะรอจับตามองได้เลยครับแล้วก็มีแฟดี้คาดิโอกลูนะครับผมฟูลแบ็กอีกหนึ่งรายที่แบบว่าเล่นได้ดุดันนะครับรวมถึงเคเรมอักตุคูกลูนะฮะตัวริมเส้นที่จบคมด้วยนะครับก็ฟอร์มการเล่นล่าสุดต้องบอกว่าเกมรุกของตุรกีเนี่ยดีเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะคู่นี้อ่ะเจอกันนะครับผมผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือจอร์เจียคงตั้งโซนแล้วก็รับลึกหน่อยเพราะว่าต่อให้พวกเขาจะเล่นในบ้านครับแต่ก็ต้องยอมรับว่านิดนึงนะเป็นรองตุรกีอยู่นิดนึงนะครับผมอ่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายด้วยความที่ช่วงหลังเนี่ยจอร์เจียเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะอัปเกรดทีมขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นวันนี้เนี่ยตุรกีบุกมาเนี่ยคงเป็นต่อแต่ไม่ได้เป็นต่อเยอะแยะอะไรมากมายครับและสไตล์ตุรกีเนี่ยก็คง pressing ในระดับกลางๆครับไม่ได้ว่าดันสูงอะไรมากมายเพราะว่าบุกมาเยือนจอร์เจียเอาตรงๆเลยนะพลาดท่าขึ้นมาทีเนี่ยก็เอาคืนลำบากเหมือนกันฮะดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมว่าเกมน่าจะออกมาในลักษณะที่แบบระมัดระวังพอสมควรครับถ้าครึ่งแรกไม่มีประตูโอกาสออกสกอร์ต่ำเนี่ยสูงปี๊ดเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดจะเชียร์ใครสักฝั่งหนึ่งผมแอบคิดอยู่นะว่าจริงๆตุรกีมาตรฐานฟุตบอลเนี่ยถือว่าดีนะแล้วดูจากผลงานช่วงที่ผ่านมาผมว่าเหมือนพวกเขาจะเริ่มกลับมาแล้วครับผมนักเตะหลายๆตัวเนี่ยเล่นอยู่ในทีมใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าจอร์เจียดีแล้วกันแต่ว่าไม่น่าจะดีพอที่จะชนะตุรกีได้นะครับเรทเปิดมาต่อปอปอนะตุรกีทีมเยือนต่อผมว่าพอเชียร์ได้อยู่เพราะเต็มที่ก็แค่หูขาดเท่านั้นนะครับโอกาสชนะมีมากกว่าทางฝั่งของทีมเจ้าถิ่นจอร์เจียคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนตุรกีราคาต่อปอปอนะครับ ถัดมาคู่ที่สามครับเราไปกันรอบตีหนึ่งสี่สิบห้ากันเลยดีกว่านะครับยังคงอยู่ที่ทางฝั่งยุโรปนะกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับผมไปที่กลุ่ม E ครับวันนี้บัลแกเรียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสเปนนะครับเตะที่กรุงโซเฟียนะครับผมโดยเพื่อนร่วมสายอีกสองทีมก็คือตุรกีกับจอร์เจียนั่นแหละนะฮะเตะพร้อมกันเลยเรามาว่างด้วยกลุ่ม E กันเลยนะครับ ผลงานของบัลแกเรียครับห้านัดหลังสุดแพ้สามเสมอสองครับผมล่าสุดนี้เพิ่งโดนกรีซถล่มเละในฟุตบอลกระชับมิตรศูนย์ประตูต่อสี่นะครับผมย้อนกลับไปอีกก็เสมอกับไซปรัสสองต่อสองครับในเกมกระชับมิตรเช่นกันนะครับถ้าย้อนกลับไปอีกเกมนึงครับผมก็เป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผมซึ่งก็แพ้กับไอร์แลนด์ไปนะเกมเยือนแพ้ หนึ่งสอง เกมเหย้าแพ้ หนึ่งสอง นะครับตกชั้นนะเนี่ยในยูฟ่าเนชั่นลีกผลงานไม่ค่อยดีครับบัลแกเรียช่วงนี้นะครับ ส่วนฝั่งของสเปนครับผมห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้โปรตุเกสนะครับผมในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกลีกเอรอบชิงชนะเลิศนะครับแต่เป็นการแพ้ด้วยการดวลลูกจุดโทษนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าพูดถึง tier เนี่ยสเปนอยู่ tier ที่สูงกว่าบัลแกเรียเยอะนะในช่วงหลังๆนะครับและไม่น่าเชื่อนะเจอกันครั้งหลังสุดย้อนกลับไปนู่นเลยครับปี สองพันสอง เลยนะครับไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยครับซึ่งครั้งนั้นสเปนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้นี่นานมากๆนะฮะถ้าย้อนกลับไปอีกคือปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เลยนะครับก็เป็นสเปนเอาชนะไปได้หกประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลโลกนะครับผมฟรองเก้าแปดครับ ใครเกิดทันฟรองเก้าแปดบ้างชูมือหน่อยเด้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งคู่กันบ้างฮะโดยทั้งฝั่งของบัลแกเรียก่อนเลยแล้วกันนะครับผมหัวใจของทีมก็คือผู้รักษาประตูอย่างติมิทามีตอฟนะครับผมก็ลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรครับรวมถึงทางด้านของคิริลเดสโปดอฟแล้วก็อเล็กซานดราโคเลฟนะครับผมเป็นตำแหน่งปีกนะฮะแล้วก็แดนกลางที่แบบคอยคุมเกมก็คืออีเลียกรูเซฟนะครับวันนี้พร้อมลงสนามมาได้ทั้งหมดนะฮะโอ้ที่พูดมาที่ไม่รู้จักสักตัวเลยนะบอกตรงๆครับเป็นยุคที่บัลแกเรียไม่มีสตาร์ดังเลยนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะสู้ลำบากนิดนึงครับส่วนสเปนของหลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับวันนี้ครับครบถ้วนเลยครับลามินยามาลเปดรีนะครับซูบีเมนดี้ดานิโอโมมิเกลโอยาซาบาวในแดนรับครับรวมถึงนิโก้วิลเลียมครับตัวรุกมีให้เลือกเพียบฮะแล้วแต่ละตัวนี้โหดๆทั้งนั้นครับมีถอนตัวในรายการนี้แค่รายเดียวคือกาบี้นะครับที่ถูกตัดออกจากชุดนี้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับรวมถึงฟาเบียนรุยส์แล้วก็เยเรมี่ปินโยด้วยที่ขอถอนตัวไปจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับทำให้อาจจะมีเรียกตัวสำรองเข้ามาก็คืออเล็กซ์กาเซียและก็ฮอเก้เดฟรูโตสนะครับที่เข้ามาเสริมเติมเต็มฮะเอาตรงๆใครเข้ามาก็ได้ครับโอ้โหมันมีทั้งยามามีทั้งนิโก้วิลเลียมมีทั้งโอยาซาบาวครับมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับผม อ่ะสเปนเหนือกว่าเยอะมากมายมหาศาลจริงๆครับผมสิ่งเดียวที่บัลแกเรียได้เปรียบคือเรื่องของการเล่นในบ้านก็คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองแต่สิ่งที่คุณจะได้เห็นครับคือสเปนจะครองบอลได้มากกว่าประเภทที่ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอนครับขณะที่บัลแกเรียต้องตั้งรับแน่นๆรอสวนกลับดีๆครับผมหาจังหวะสวนกลับดีๆอาจจะพอปั่นป่วนทางด้านของสเปนได้อยู่ครับแต่เอาตรงๆนะมันสู้ยากจริงๆถ้าสเปนยิงได้เร็วโอกาสไหลถือว่าสูงแต่ถ้าเกิดบัลแกเรียยันได้นานโอกาสเฉือนนะฮะแค่แพ้จะเฉือนก็ถือว่าสูงเช่นกันครับคู่นี้ต้องวัดใจเลยนะว่ามันจะออกมาทรงไหนในช่วงครึ่งแรกแต่ถ้าให้คาดการณ์ตอนนี้เลยนะผมก็ยังเชื่อว่าสเปนเนี่ยก็น่าจะยิงประตูได้ในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่แอบคิดอยู่ว่ามันเป็นลางสังหรณ์นะว่าบัลแกเรียมันจะยิงประตูใส่สเปนได้เหมือนกันนะครับผม อ่าคู่นี้เปิดมาบอกเลยว่าราคาแพงแบบโหดสัสๆเลยครับผมเพราะว่าสเปนบุกมาต่อสองลูกครึ่งครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยเปิดมาสามลูกถ้วน คู่นี้ฝากไว้สองบินนะผมขอฝากไว้สองบินจริงๆ อ่าหยอดเบาๆนะครับผมที่ต่อสเปนราคาสองลูกครึ่งเพราะผมยังเชื่อว่าสเปนน่าจะถล่มเอาชนะทางด้านของบัลแกเรียได้นะครับแต่แอบคิดอยู่ว่าอาจจะมียิงประตูกันเยอะเนื่องจากผมมองว่าบัลแกเรียมีโอกาสที่จะทำประตูใส่สเปนได้เช่นกันเพราะว่าพวกเขาเล่นในบ้านดังนั้นสกอร์สูงสามลูกถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านะผมมองว่าคู่นี้ครับสกอร์สูงสามลูกเนี่ยควรเป็นบินหลักส่วนบินรองคือต่อสเปนราคาสองลูกครึ่งละกันนะแต่ถ้าใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่เอาตามสะดวกเลยครับ คู่ที่สี่ครับผมรอบตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันเรากระโดดไปที่กลุ่ม G กันบ้างนะครับวันนี้เนเธอร์แลนด์จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโปแลนด์นะครับโดยเตะที่กรุงรอตเทอร์ดัมนะครับผมเพื่อนร่วมกลุ่มอีกสองทีมครับได้แก่ฟินแลนด์และก็ลิทัวเนียครับซึ่งดูจากทรงแล้วก็คงเป็นเนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์นี่แหละที่ดูดีแบบโดดเด่นขึ้นมานะครับในเกมล่าสุดครับผมทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยพวกเขาเพิ่งจะถล่มเอาชนะมอลต้ามาได้แปดประตูต่อศูนย์นะครับผมในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละเออคือแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคือเนเธอร์แลนด์เนี่ยเตะไปแล้วสองเกมนะครับผมมีหกคะแนนเต็มนะครับก็คือชนะทางด้านของมอลต้า แปดศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะฟินแลนด์มาสองประตูต่อศูนย์นั่นเองก็ถือว่าแปลกนะฝั่งยุโรปครับคือกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยยังไม่ได้เตะเลยส่วนบางกลุ่มเนี่ยเตะไปแล้วสองเกมนะครับ ทางด้านของโปแลนด์กันบ้างละกันครับผมเตะไปแล้วสามเกมมีหกคะแนนนะครับยิงสี่เสียสองนะครับประตูได้เสียตอนนี้บวกอยู่สองลูกนะครับผมโดยโปแลนด์ครับสามนัดแรกของพวกเขาเนี่ยก็มีอ่าเอาชนะทางด้านของลิทัวเนียนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านแล้วก็เอาชนะมอลต้าในบ้านได้สองประตูต่อศูนย์นะครับรวมถึงเกมล่าสุดนะครับบุกไปเยือนฟินแลนด์แพ้กลับมาหนึ่งประตูต่อสองซึ่งในช่วง period ตรงนี้เนี่ยก็มีกระชับมิตรด้วยนะครับเปิดบ้านเอาชนะมอลโดวาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผม อ่ะเกมล่าสุดที่เจอกันนะก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับฟุตบอลยูโรนะครับผมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกโปแลนด์แพ้เนเธอร์แลนด์หนึ่งต่อสองนะครับผมถ้าใครจำกันได้นะสนุกอยู่นะแล้วย้อนกลับไปครับก็ปี สองพันยี่สิบสอง ครับยูฟ่าเนชั่นลีกลีก เอ นะครับนัดที่ห้าเป็นเนเธอร์แลนด์เอาชนะโปแลนด์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับผมแถมบุกไปชนะถึงวอร์ซอด้วยนะฮะ ย้อนกลับไปอีกปี สองพันยี่สิบสอง อีกหนึ่งเกมครับที่บ้านเนเธอร์แลนด์อันนี้เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับคร่าวๆประมาณนี้ละกันเนเธอร์แลนด์ยังไงสถิติก็ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งเนเธอร์แลนด์เจ้าถิ่นของโรนัลด์คูมันนะครับผมก็จะได้เมมฟิสเดปายครับผมฟิตพร้อมลงสนามในวันนี้แน่นอนนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็พยายามที่จะทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดของทีมชาตินะครับผมของตัวเองให้ได้นะฮะก็วันนี้เนี่ยดูแล้วโรนัลด์คูมันก็คงส่งชุดที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมโดยมีนักเตะที่แบบเป็น connection จากลิเวอร์พูลเฟเยนูร์ดบาร์ซ่าอะไรแบบเนี้ยนะฮะผมลงสนามก็แบบครบครันครับอ่ะเมมฟิสเดปายฮาวิซิมอนสตีเฟนเบิร์กไวนะครับรวมถึงยูเรนทิมเบอร์วันนี้น่าจะพร้อมลงสนามกันไปแบบทั้งหมดเลยครับ ส่วนฝั่งของโปแลนด์ครับวันนี้โค้ชแยนเออร์บานนะครับผมก็โรเบิร์ตเลวดอฟสกี้ครับจะกลับมารับใช้ชาติและถูกเรียกคืนมาเป็นกัปตันนะครับผมอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมหลังจากที่โค้ชแยนเออร์บานนะเป็นโค้ชคนใหม่นะครับก็ดูแล้วเนี่ยแกชอบเลวานอยู่แล้วนะฮะนอกจากนั้นครับนักเตะคนอื่นก็อยู่ในสภาพพร้อมฟิตลงสนามก็ได้ทั้งหมดครับซึ่งนอกเหนือจากโรเบิร์ตเลวดอฟสกี้ที่หากฟิตจะลงเป็นตัวจริงนะครับผมจะได้เป็นตัวหลักในวันนี้แล้วก็ยังมีเปียเตอร์เซเลนสกี้ครับกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมอีกหนึ่งลายด้วยนะฮะที่จะลงสนามได้ในวันนี้ครับแล้วก็ทางด้านของวอชเชสตี้ผู้รักษาประตูมือกาวก็ลงสนามได้เช่นกันยากุบกีวีออนะฮะอะไรพวกนี้นะฮะจริงๆก็ถือว่ามีนักเตะที่ดีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งของโปแลนด์นะครับผมแต่ว่าวันนี้การบุกมาเยือนทางด้านของเนเธอร์แลนด์นี่บอกเลยนะเหนื่อยครับเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่แน่ๆครับแล้วก็ดันแบ็กขึ้นมาสูงครับตามสไตล์อยู่แล้วพวกเขาเนี่ยชอบจะขึ้นเกมริมเส้นนะครับโดยให้ทางด้านของเดปายแล้วก็ซิมอนเนี่ยเป็นตัวเลี้ยงอยู่นอกกรอบอะไรแบบนี้นะครับผมโปแลนด์เองเนี่ยข้อดีเลยคือมีเลวานครับเกมรุกเนี่ยมันค่อนข้างจะคมครับผมหรือว่าป้อนบอลยาวหาจังหวะในกรอบอะไรเงี้ยคือจังหวะโซนที่เนี่ยอันตรายทุกดอกอะว่าอย่างนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยส่วนใหญ่เลวานสามารถจะลงโทษคู่แข่งได้อยู่เสมอครับอยู่ที่ว่าวันนี้จะมีโอกาสหรือเปล่าเท่านั้นเองครับวันนี้จะได้เห็นเนเธอร์แลนด์ที่ครองบอลมากกว่าตลอดทั้งเกมโดยที่โปแลนด์เนี่ยน่าจะตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับผมซึ่งเอาตรงๆนะผมก็มองว่าเลวานเนี่ยถ้าต่อให้ลงสนามได้ก็คงไม่ได้มีสภาพความฟิตที่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นวันนี้ดูแล้วเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีโอกาสที่ที่ดีกว่าทางด้านของโปแลนด์อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับและด้วยความที่ทั้งคู่เองเราเกมรุกค่อนข้างจะดีนะครับผมเนเธอร์แลนด์เองเกมรับก็ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยโอกาสออกสกอร์สูงเนี่ยผมถือว่ามีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในค่ำคืนที่แบบ เขาเรียกว่าเตะที่เนเธอร์แลนด์นะนะเนเธอร์แลนด์ก็ต้องไปเก็บลูกเข้าใส่เต็ม max นะครับโดยอัตราต่อรองคู่ที่เปิดมาครับเนเธอร์แลนด์ต่อลูกครึ่งนะครับผมส่วนสกอร์สูงต่ำครับเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับอ่ะผมขอฟันธงเลยนะวันนี้เนเธอร์แลนด์มาครับผมผมว่าชนะขาดครับแล้วก็มีโอกาสที่ยิงประตูได้ทั้งสองฝ่ายด้วยผมว่ามีโอกาสที่จะออกมาส่งแบบ สามหนึ่ง สามศูนย์ อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างสูงเลยครับเพราะโปแลนด์เองก็มีเลวานที่พร้อมจะลงโทษได้อยู่เสมอแอบคิดอยู่ว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะเสียประตูได้ซ้ำเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมใส่ไปสองบินเลยนะฮะอยู่สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับเป็นบินหลักและใส่เนเธอร์แลนด์ราคาต่อลูกครึ่งไปด้วยนะฮะ ถัดมาคู่สุดท้ายนะครับผมเราไปกันที่กลุ่ม เอ กันบ้างนะครับวันนี้สโลวาเกียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีเด็กเยอรมนีนะครับที่กรุงบราติสลาวานะครับโดยเพื่อนร่วมสายครับก็อีกสองทีมจะเป็นอ่านอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะครับแล้วก็ลักเซมเบิร์กนั่นเองก็ดูแล้วสองทีมนี้ค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ได้เตะกันเลยนะครับเป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับ ผลงานของสโลวาเกียไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในช่วงหลังๆครับทั้งเกมอุ่นเครื่องแล้วก็ รายการอื่นๆด้วยนะครับผมพวกเขาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าแพ้มายับยับเลยนะครับสองเกมล่าสุดของการอุ่นเครื่องครับแพ้กรีซ หนึ่งสี่ แล้วก็ล่าสุดแพ้อิสราเอล ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับย้อนกลับไปหน่อยครับผมช่วงต้นปีนะเดือนมีนาคมครับศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับพวกเขาก็พ่ายแพ้ให้กับสโลเวเนียไปด้วยการโดนลูกจุดโทษด้วยนะครับอืมต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างจะพลิกล็อกอยู่นะเพราะสโลวาเกียจริงๆทรงดีกว่านะครับขณะที่เยอรมันครับผมเกมล่าสุดครับคือการเล่นชิงอันดับสามในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกลีก เอ ครับแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของฝรั่งเศสไปนะฮะศูนย์ประตูต่อสองต้องยอมรับว่าเสียรังวัดนิดนึงนะเพราะว่าเตะในบ้านตัวเองด้วยในวันนั้นที่สตุตการ์ดนะครับย้อนกลับไปอีกครับก็ยูฟ่าเนชั่นลีกครับรอบเซมิไฟนอลก็แพ้กับโปรตุเกสหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมในมิวนิกนะฮะคือเอาง่ายๆเลยยูฟ่าเนชั่นลีกลีก เอ ที่ผ่านมาเตะที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพนะครับเยอรมันแพ้ในรอบรองให้กับโปรตุเกสแล้วก็แพ้กับรอบชิงที่สามให้กับฝรั่งเศสนะครับเยอรมันยุคนี้เป็นช่วงถ่ายเลือดนะอย่างที่ทราบกันนะครับอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ล่าสุดที่เจอกับสโลวาเกียครับผมต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบหก เลยทีเดียวครั้งนั้นเป็นฟุตบอลยูโรนะครับผมก็เยอรมันชนะไปได้ชิวๆสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะไอ้นักเตะในยุคนั้นเนี่ยไม่อยู่ในทีมตอนนี้เลยสักคนนะครับจะเลิกเล่นกันหมดแล้วนะฮะมันสิบปีได้แล้วนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมเริ่มที่เจ้าถิ่นสโลวาเกียกันก่อนเลยนะฮะก็มิลานสกี้เนี่ยครับกองหลังกัปตันทีมครับผมวันนี้จะลงเฝ้าแนวรับให้กับ ทีมชาติสโลวาเกียอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ก็จะมีทางด้านของโรเบิร์ตโบเซนิก โรเบิร์ตมักนะครับผมอะไรพวกนี้นะครับเป็นตัวแนวรุกจากลีกยุโรปนะครับผมถูกเรียกไปใช้งานนะฮะไม่มีข่าวการ ได้รับบาดเจ็บในตัวหลักของทีมนะครับแต่อย่างไรนะครับก็ถ้าณขณะนี้ยืนยันนะฮะว่าตัวหลักๆของสโลวาเกียเนี่ยลงสนามกันได้ครบทั้งหมดนะครับขณะที่ทางฝั่งของเยอรมนีครับกุนซือยูเลียนนาเกมันครับวันนี้ก็จะใช้นักเตะที่เป็นตัวหลักๆจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นโจชัวกิมิชวันนี้ก็น่าจะได้ลงสนามกันแน่นอนนะครับรวมไปถึงในรายของแซค จนาบรีด้วยนะครับผมนอกจากนี้ครับก็จะมีตัวจี้จี้อย่างคาริมอาเดยิมีนะครับผมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ฟลอเรนเวียสจากลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับอืมจริงๆก็ต้องบอกว่าเยอรมนีเนี่ยคุณภาพก็ถือว่าค่อนข้างจะคับแก้วอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนแหละด้วยความที่เหนือกว่าพวกเขาจะครองบอลบุกเข้าใส่ถึงแม้ว่าจะบุกมาเยือนสโลวาเกียที่กรุงบราติสลาวาก็ตามครับผมต้องมาลุ้นว่าวันนี้เนี่ยเยอรมันเนี่ยจะ pressing ได้ทั้งเกมหรือเปล่าแล้วก็จะอาศัยความเฉียบคมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าใช้โอกาสเปลืองเนี่ยบางทีมันก็แหมพูดยากเนาะสโลวาเกียครับคงบล็อกแน่นๆครับผมรับต่ำๆแล้วก็รอสวนกลับครับถึงแม้ว่าจะต้องได้ในบ้านก็ตามแต่ด้วยคุณภาพของทีมก็ยังถือว่าเป็นรองเยอรมันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวผมเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ต่อต่อรองครับผมเยอรมันบุกมาต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมแหมเป็นราคาที่แบบวัดใจสุดๆนะผมพูดเลยนะฮะ เออคือเยอรมันเองเนี่ยเหนือกว่าแหละแต่จะชนะขาดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะแต่โอกาสชนะมันก็ถือว่าสูงอ่ะแต่ก็มันก็มีโอกาสหูขาดเหมือนกันพูดยากจริงๆเลยนะฮะ อืมผมมองว่าอย่างนี้ละกันคู่นี้เยอรมันเหนือกว่าแต่สโลวาเกียเล่นในบ้านผมว่าเหนียวใช้ได้ถ้าจะชนะคงทำได้แค่เฉือนเอาชนะไม่น่าจะชนะขาดลอยอะไรขนาดนั้นสโลวาเกียเองเนี่ยนักเตะรูปร่างสูงใหญ่ครับโดยหลัก physical แล้วเนี่ยก็น่าจะบดกับเยอรมันได้มันอยู่นะแล้วก็ประกอบกับเสียงเชียร์ในบ้านด้วยครับวันนี้ผมว่าสู้ได้ไม่แพ้ขาดละกันคู่นี้ให้เลือกอยู่รองสโลวาเกียเจ้าถิ่นราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับครบถ้วนกระบวนความนะครับผมในค่ำคืนนี้ตั้งห้าคู่เดี๋ยวพาทวนกันอีกรอบนึงนะครับคู่แรกครับอยู่ต่อทีมชาติไทยนะฮะราคาคาดว่าน่าจะดึงลูกทวดนะเดี๋ยวมารอดูกันคู่ที่สองครับต่อตุรกีราคาปปครับคู่ที่สามต่อทีมชาติสเปนราคาสองลูกครึ่งและสกอร์สูงสามลูกถ้วนนะครับคู่ที่สี่ครับต่อทีมชาติเนเธอร์แลนด์ราคาลูกครึ่งครับพุ่งได้สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามและคู่ที่ห้าครับอยู่รองทีมชาติสโลวาเกียเจ้าถิ่นราคารองลูกควบลูกครึ่งนะครับวันนี้ห้าคู่เจ็ดบินฝากกันไว้ด้วยนะชอบตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่าลืมกิจกรรมทายสกอร์วันนี้ย้ำอีกรอบสามคู่นะครับไทยกับฟิจิสองทุ่มตรงบัลแกเรียสเปนตีหนึ่งสี่สิบห้าและเนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์ตีหนึ่งสี่ สี่สิบห้า คู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ ฟุตบอลไทยนะครับ รอบ สองทุ่มตรงนะครับผมอ่ะยังไงอย่าลืมร่วมสนุกกันด้วยละกัน ใครอยากชิงเงินหมื่นลุ้นเงินหมื่นทุกวันทักมาสอบถามสมัคร วี ไอ พี หลังไมค์ได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอม แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก กดติดตามกด subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆอยู่กันยาวๆนะ ผมจะไม่หยุดละถ้าตราบใดมีบอลดีๆแบบนี้นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ